ปฏิบัติการ Money
สนับสนุนโดยเข้าสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดแห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจกองทุนบัวหลวง สองหกเจ็ดสี่ แปด กด แปด กองทุนรวม โทร ศูนย์ สองหกห้าเจ็ด ห้า ห้าเจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้าน ศูนย์ เจ็ด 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 ไอโม่ธนาคารออมจ่ายโอนแจ้ง แอปเดียว น้ำแร่เบอร์ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติ
แอล ที เอฟ สองกองทุนเด่นจากบลจกรุงศรี เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มจ่ายปันผลแล้วทุกปีปี สี่เจ็ด เค เอฟ คิว เน้นลงทุนในหุ้นโตสูงเพื่อโอกาสรับผลดีพร้อมรับสิทธิ์ลดภาษีเมื่อลงทุน สามสิบ ธันวาคมนี้ รับหนังสือชวนสอบถามโปรโมชั่นโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อน
ที่สมเงินใน ไอ เอ็ม เอฟ ตอนใหม่ๆไหมคะ
B Global I ของกองทุนบัวหลวงซี่เพิ่มลงทุนพร้อมสะสมความมั่งคั่งการลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกผ่านกองทุน ห้า ดาว Wellington Global Opportunities Equity Portfolio เปิดขายครั้งแรก สองถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพโทร ศูนย์ สอง หก แปด กด แปด ผู้ลงทุนสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความสี ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุนรางวัลประเภท Global Large Cap Growth จาก Morningstar ณ สามสิบ กันยายน แปด
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีชีวิตค่ะ วันนี้แล้วนะคะ สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด นะคะ ก็เป็นวันทำการสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วที่สำคัญก็คือการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อืม
วันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดี และพี่โก้นะคะ คุณรัชพลเหล่าวันนี้ สวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะวันนี้พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดเนาะ
จีนใช่ค่ะ
ที่ผมก็จะไปปล่อยผีมีเลี้ยงรุ่นเทพศิ
อ๋อเหรอ
รุ่นหนึ่งเก้าสองหนึ่งนะฮะ
โอ้เป็นธีมอะไรคะ
อืมอ้าวเพื่อมิตรรักแฟนรายการที่เป็นศิษย์เก่ารุ่นเดียวกับผมไปเจอกันที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะฮะนะไปเจอ
แต่งตัวแบบไหน ความแห่งชาติด้วยนะ
อ๋อใช่ไม่ค่อยมีเงินจะแล้วตอน
<laughs> ก็ยังดีกว่ามีหนี้อ่า อย่าออมหนี้ก็พอนะคะ วันนี้หุ้นเอเชียก็อ่อนตัวแต่ว่ามีการญี่ปุ่นออกมาแล้วนะคะ
ครับ
แปดต่อหนึ่ง
อืม
นโยบายการเงินไว้ระดับนะคะ ก็คือยา คิว อี แปดสิบ ล้านล้านเยนต่อปีนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็รอจับตาว่าเอ๊ะเขาจะมีมาตรการที่บอกว่าจะขยายมาตรการนะคะ
ครับ
รายละเอียดเนี่ยยังชัดเจนว่าจะเพิ่มแต่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเพิ่งออกมาล่าสุดเอง
ครับ
เดี๋ยวมาดูตลาดหุ้นก่อนดีกว่าดีไหมคะ
อืมแต่วันนี้แค่อีกก็ไม่เห็นขึ้นเท่าไหร่เนี่ยบวกสามสิบหกจุดสี่ห้าใช่ไหมฮะหมื่นแปดพันส่วนอื่นก็ก็ดังแดงสลับกันหน่อยมันก็
ใช่
rebound ตกเมื่อวานตกกันเยอะหุ้นไทยเมื่อวานลงไปหูหลุดพันสามพันสี่ไปอยู่พันสามร้อยเก้าสิบเลยอืม
ใช่ ค่ะ เพราะว่าเด็กวันนี้ก็ตลาดเพื่อนบ้านก็เปิดบวกได้นะไม่ขึ้นเหนือพันสี่สามเก้าหกจุดสี่สองขยับขึ้นมานะคะหกสามแปดจุดนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยวอลุ่มที่หนาแน่นเหมือนกันวันนี้
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาทแล้วนะคะตอนนี้ สิบเอ็ดนาทีอันดับที่มีวอลุ่มหนาเป็นสามารถคอร์ปอเรชั่นร่วงหนักมากนะคะก็เป็นการร่วงหนักต่อเนื่องสองทีเดียวแล้วก็สุดท้าย
ครับ อืม
rebound ขึ้นมาได้หกสิบสตางค์อยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบนะคะซึ่งเราก็ต้องจับตาดูทิศทางของสามารถต่อไปเพราะว่าไปเกี่ยวโยงนะคะกับเรื่องของคดีหมิ่นด้วยเหมือนกันส่วนปตท.
ผมว่าไม่ได้เยอะฮะ
อะไร
ก็ไม่น่าจะมีผลก็เรื่องนั้นมั้งผมว่าอาจจะเป็นหรือเปล่า เรื่องสี่จงสี่จีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าหลักๆที่ลงเนี่ยก็คือเรื่องคดีหมิ่นเนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่ามีข้องซึ่งผู้นะคะเรียบร้อยเอ่อเรียกอะไรอ่ะอธิบายเนี่ยนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องคุณก็เลย
ครับ
rebound ขึ้นมาได้ปตทลงไปสามบาทนะคะอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาท
อืม
K-Bank วันนี้ขยับขึ้นมาหนึ่งบาทนะคะล่าสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบส่วน Tasco ก็ขึ้นมาเล็กน้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะอยู่ที่สี่สิบ ซี พี โอ เนี่ยขึ้นมาสตางค์ล่าสุดห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ
ครับ ก็อื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะว่าช่วงนี้ก็หลังจาก
มีจี ดี พีสหรัฐ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนกลายเป็นว่า ธนาคารกลางสหรัฐพอบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องกลับมาดูธันวาว่าจะเอายังไงมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันก็
อืมค่ะ
อืมก็เลยตลาดเงินตลาดทุนแต่มาคุยเรื่องเกี่ยวกับศัพท์ที่ใช้กันบ่อยเหลือเกินทั้งนี้
ใช่มีต่อเนื่อง
New Normal เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวคุณเฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้แล้วกันนะฮะ
เศรษฐกิจโดยเฉพาะ ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวพักกัน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
ตลอดสี่ทศวรรษที่ผ่านมา เรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ห้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
พี่คะ อยากสะสมเงินใน อาร์ เอ็ม เอฟ ตอนนี้มีกองทุนใหม่ๆไหมคะ
B Global อาร์ เอ็ม เอฟ ของกองทุนบัวหลวงซี่เพิ่มโอกาสเงินลงทุนพร้อมสะสมความมั่งคั่งกับการลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกผ่านกองทุน ห้า ดาว Wellington Global Opportunities Equity Portfolio เปิดขายครั้งแรก สองถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุนข้อมูลรางวัลประเภท Global Large Cap Growth Equity จาก Morningstar ณ สามสิบ กันยายน ห้าแปด
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาตามกันต่อช่วงที่สองนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราเกริ่นกันไว้ว่าจะคุยเรื่อง New Normal บรรทัดฐานใหม่ของเศรษฐกิจโลกค่ะ วันนี้ไปเอามาจากเอ่อมิสเตอร์ Messenger ค่ะ
อืม เฮ้ยไอไอไอศัพท์คำนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงไอ้ขับศัพท์คำนี้ฟังดูมันก็ประหลาดนะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ new normal normal แปลว่าธรรมดา new แปลว่าใหม่
อืม เขาบอกว่าดุลยภาพใหม่
ความธรรมดาใหม่ๆมันก็คือความไม่ธรรมดานั่นแหละ นะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ที่จะกลายเป็นความธรรมดาในอนาคตเนี่ย ใช้คำยากเหลือเกินนะคะ
อืม อืม
พยายามอธิบายเหมือนกัน
คือคือความไม่ปกติที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติในอนาคตอ่าว่างั้นอืมนะ
อ่าถูกต้องใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะคะนำมาจาก มิสเตอร์ Messenger นะคะหรือว่าพี่แบงค์ชยนนท์นะคะเขียนไว้ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะเขาบอกว่าคำว่า New Normal เนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า นะคะคนที่เขียนก็คือบิลกลอสเจ้าพ่อบอนนะคะของโลกเลยซึ่งเป็นอดีตของโค
อืมพิมโก้
ซี อี โอ พิมโก้นะคะเขาเขียนไว้ว่าหลังจากวิกฤตซับไพรม์ปี
อืม
สองพันแปด เนี่ยเขาก็เห็นเลยว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปซึ่งคำนี้ถูกพูดในตอนนั้นแต่เพิ่งมาฮอตฮิตกันในช่วงหลังนะคะ New Normal หรือว่าบรรทัดฐานใหม่ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาบอกจริงๆก็เปรียบเหมือนการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหลังจากเกิด
อืม
subprime crisis ขึ้นนะคะ
อืม
คำถามก็คือแล้วเปลี่ยนไปยังไงบ้างมีอยู่การมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามด้านด้วยกันนะคะคือแรงงานทุนและเทคโนโลยีซึ่งเราเห็นการเปลี่ยนแปลงสามด้านนี้ไปแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นหัวใจของเรื่องปัจจัยการผลิตนะนะก็คือแรงงานทุนและเทคโนโลยีเนี่ยอือฮึ
ใช่ค่ะเริ่มต้นที่แรงงานก่อนนะคะแรงงานได้เห็นชัดเจนเลยก็คืออัตราการเกิดของประชาชนที่ลดลงอายุขัยของเราที่ยาวขึ้นนะคะทำให้โครงสร้างเปลี่ยนไปคือผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่าง Baby Boomer แล้วก็ประชากรวัยทำงานเนี่ยก็เข้าสู่ในตลาดแรงงานที่ลดน้อยถอยลงทำให้ขาดแคลนแรงงานในท้ายที่สุดและสุดท้ายผู้ที่ต้องแบกรับประชากรที่สูงวัยและอายุยืนขึ้นเหล่านี้ก็คือภาครัฐนะคะที่ต้องมีสวัสดิการเข้ามารองรับหลายประเทศก็เจอปัญหาไปแล้วอย่างญี่ปุ่นยุโรปหรือกรีซเองที่ประท้วงกันไปเนื่องจากตัดลดสวัสดิการนะคะอย่างจีนเองล่าสุดเขาก็เลย
อืม อืม เอาล่าล่าสุด
ให้นโยบายลูกสองคนมาแทนลูกคนแรกด้วยเหมือนกัน
ล่าสุดเห็น ครับ เออล่าสุดจีนนะใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะเพราะเขาใช้นโยบายลูกคนแรกมาสามสิบกว่าปีด้วยกันนะคะแล้วก็ยุติแล้วบอกว่าให้มีลูกได้เพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นสองคนต่อครอบครัวเพราะว่ากำลังแรงงานของจีนเริ่มขาดแคลนนั่นเองค่ะอืม
ครับ อืม ครับ อืม
นั่นเป็นส่วนแรกส่วนแรงงาน
ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องทุนอันนี้เขาก็พูดถึงประเด็นน่าสนใจว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาธุรกิจขยายตัวได้กำไรกำไรมาทุนก็จะลงไปเพื่อขยายงานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยกลายเป็นว่าบรรดาบริษัทต่างๆนี่ก็สะสมทุนกลับกลายเป็นไม่กล้าลงทุน
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดลักษณะ รวยกระจุกจนกระจายไม่กระจายความมั่งคั่งลงไปแล้วก็ทีนี้พอเศรษฐกิจมันทำท่าจะชะลอตัวทางรัฐะของแต่ละประเทศก็พยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเองก็ใช้มาตรการทางการเงินก็เอานโยบาย คิว อี ออกมาอาละวาดในตลาดซึ่งสหรัฐก็เป็นคนทำคนแรกนั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็เลย ไปกันใหญ่นะฮะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เรื่อง คิว อี เนี่ยแทนที่จะทำให้คนกล้าลงทุนดอกเบี้ยต่ำอัดฉีดเม็ดเงินมาคนจะได้ลงทุนปรากฏว่ามันกลับไป ปั่นกันอยู่ในตลาดทุนซะอีกนะก็คือไปเล่นหุ้นไปอะไรกันหมดอีกนะฮะ
ใช่ค่ะอืม
ก็อันนี้ก็เป็นความโกลาหลในแง่ของทุนนะ
ก็ไม่ไปลงทุนใน real sector ไม่ขยายธุรกิจนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆใน
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ที่เขาทำ Research and Development ก็ไม่ค่อยเห็นกัน เขาบอกว่ามีสองนัยยะนะคะที่ทำให้เห็นการลงทุนใหม่ๆไม่ค่อยเกิดขึ้น
อืม
หนึ่งก็คือไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นจริงๆ คือนวัตกรรมที่เคยเปลี่ยนแปลงโลกเมื่ออดีตที่ผ่านมาสมัยนี้มันลดลงนะคะ และอีกหนึ่งประเด็นก็คือมีเรื่องของเอ่อการที่
อืม
ผู้มีทุนไม่อยากลงทุนด้วย ก็เป็นควบคู่กันไป ซึ่งการ ซี แอนด์ ดี หรือ Copy and Development ที่ทำกันเยอะในช่วงนี้มันไม่ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจเท่าไหร่
ครับ
จึงไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงพลวัตมากนะ การค้าโลกก็เลยยังเป็นแบบเดิมนะคะ
อืม
ไม่ได้ดีพัฒนาการเศรษฐกิจก็เลยชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับยุคก่อนวิกฤตเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวอย่างโดดเด่นทีเดียวค่ะ
ทีนี้มันผลลัพธ์ที่ว่าจากการที่ปัจจัยการผลิตคือแรงงานทุนและเทคโนโลยีมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เลยทำให้ ส่งผลลัพธ์มาที่การค้าโลกมันก็ชะลอตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนซึ่งในช่วงหลังก็เริ่มส่งออกไปประเทศอื่นก็กลับมาที่การบริโภคภายในคือเติบโตจากภายในนะ
อืม ใช่
เอ่อก็เห็นชัดๆก็คือตัวเลขส่งออกจีนก็ลดพวบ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 แล้วมันก็ทำให้ไปฉุดพวก supply chain เนาะ
ค่ะ
มันก็เลยประเภทน้ำมันก็ลงหมดก็เป็นสิ่งที่เราอยู่แล้วก็
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของไอ้ทุนเสรีข้ามชาติเนี่ยมันก็ทำปริวัติเงินตลาดทุนก็สวิงสวายสวิงริงโก้อีโต้อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
นะอืมเพราะนั้น
เรา
เขาก็มองว่าเศรษฐกิจโลกภาวะงักงันก็ไม่คือมันจะแบบทรงลงอยู่เงี้ยในลักษณะเงินเฟ้อต่ำปริมาณการค้าโลกก็ไม่ค่อยกระเตื้องอัตราดอกเบี้ยก็คงจะต้องตรึงในอัตราดอกเบี้ยต่ำรัฐเองเนี่ยแล้วดูอีกเนี้ยนะฮะในขณะเดียวกันระบบ
อืม อืม
ตลาดเงินทุนก็คงจะผันผวนไปตามไอ้ข่าวสารข้อมูลที่มันรวดเร็ว พอมีจิตวิทยามากระทบตลาดเนี่ย พวงเขาก็บอกว่าจะส่งผลให้การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะชะลอตัวไปอีกหลายปีทีเดียว
อืมสามถึงห้าปีโดยประมาณนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดคือเงินเฟ้อโลกอยู่การค้าระหว่างประเทศลดหลั่นไปพึ่งพาเศรษฐกิจภายในเลยทั้งอเมริกาจีนหรือว่าบ้านเราสามเนี่ยก็คือระบบการเงินโลกที่เชื่อมกันทำให้ทุนเคลื่อนย้ายเร็วและสุดท้ายก็คือนั่นเองค่ะที่เกิดอยู่กับเราไปอีกสักระยะด้วย
อืม อืม ซึ่งเดี๋ยวช่วงผมจะคอมเมนต์เพิ่มเติมมันมีแง่มุมนิดหน่อยที่อยากจะเสริมนะฮะ
ค่ะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ
พลิกชีวิต Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืนบลคู่ชีวิตการโล หนึ่งเจ็ดสองห้า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วตั้งใจบริหารงานกดแปดลงทุนในกองทุนรวมสองหกห้า เรื่องเงินเรื่องงาน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ถัดมหาชน อบอุ่น ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอเลย น้ำแร่
เงินใน ไอ เอ็ม เอฟ ตอนนี้มีกองทุนใหม่ๆ
ลงทุนพร้อมการลงทุนในหุ้น Opportunities Equity เปิดขายครั้งแรก สองถึงสิบ ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงคู่มือภาษี ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน ข้อมูลรางวัลประเภท Global Large Cap Growth Equity จาก Morning
ตลอดสี่ปี เรามีความสุขหมายที่ได้ดอกและการลงทุนมากมาย เวลาให้เงินลงทุนทำงานแทนตุพบความหุ่น ทศวรรษที่ห้าตลาดเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่ง
พลิกชีวิต Money
ค่ะ
ครับคุณเฟิร์นอยู่นะฮะ
นี่ก็
อยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งคืออันนั้นเป็นมุมมองของทางคุณ มิสเตอร์เมสเซนเจอร์ใช่ไหมฮะ
มิสเตอร์ Messenger ค่ะ
ทีนี้อันนี้ผมเสริมนิดนึงก็คือว่าอันนี้ก็คืออย่างที่เขาว่าได้ผิดอะไรแต่ว่า มีอีกด้านของเหรียญที่น่ามองเหมือนกันคือจากทั้งหมดที่เราสังเกตดูแล้วก็จะพบว่า เอ่อทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนแนวราบมองในแง่ความเป็นรัฐชาติปริมาณการค้าโลกต่างจีนเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อโลกญี่ปุ่นอะไรที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ยแต่คุณสังเกตไหมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้ทุกวันนี้ ในแนวดิ่งก็คือความเป็นเอ่อโลกที่ global ไร้พรมแดนเนี่ยมันทำให้เอาเข้าจริงๆแล้ว
อืม
คนที่มีความมั่งคั่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยกลุ่มนั่นเองคือบริษัทเช่นไทย National ทั้ง ก็คือพวกนี้ยกตัวอย่างพวกที่กลุ่มเทคโนโลยีอยู่เช่น Apple Microsoft Facebook ที่เราเห็น
Google
เอ่อประเทศ
ค่ะ
บริษัทที่เรื่องการเงินวานิชธนกิจใหญ่โตๆทั้งหลายค่ายรถยนต์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งพวกนี้ผมมองว่าอย่างเราเนี่ย เราเป็นคนไทยแต่เราเนี่ยมีสัญชาติเราเราเป็นคนเอ่อ Microsoft Word เล่น
จำ
Facebook เราขับรถ Honda คือเราเรามีเราถือหลายสัญชาติอยู่นะ ของไอ้พวกมาทั้งหลายที่เอ่อ บิลกรอสหรือว่ามิสเตอร์มาเซนจะถ่ายภาพให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐชาติซะส่วนใหญ่ แล้วที่บอกว่า
อืม
รัฐแต่ละรัฐเนี่ยตอนนี้แบกรับภาระคนข้างล่างแล้วก็ที่เอ่อเป็นหน้าแล้วก็ต้องแบกการโครงสร้างประชากรเปลี่ยนต่างเนี่ยรัฐเป็นคนแบกหมด แต่เรามาคิดให้ดีว่าบริษัทพวกเป็น
ค่ะ
multinational firm ทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่แบกอะไรเลยนะ
อืม
ก็โอเคให้ประเทศทางบ้างหรือประเทศ
แล้วค่ะ
นิดเดียวนะเราไปตัวเลข Apple ขายล่าสุดกำไรมหาศาล
อือหือ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ออกใหม่เนี่ยกำลังจะออกตลาดบ้านเราสิ้นเดือนเนี้ย ผมว่าในโลกใบนี้มันต้องเปลี่ยนจะต้องมีคนที่เราหาว่าเฮ้ยชี้นิ้วไปหาไอ้คนไอ้บรรดาบริษัทข้ามชาติตรงนี้มันไม่ได้แบกภาระพนักงานเลยสักเท่าไหร่เลยนะ
อืม
ใช้คนก็น้อย นึกออกไหมที่ให้พนักงานก็ไม่พิเศษอะไรทั้งภาระไปที่รัฐ
ก็เพิ่งจะลดพนัก
ฮะ
ไอซ์แบงก์ก็เพิ่งประกาศลดพนักงานห้าพันคนค่ะ
ใช่คือพวกนี้พวกนี้เป็นเป็นพวกไร้สัญชาติไง
อืม
ไร้ไร้ไร้เชื้อชาติเพราะฉะนั้นถ้าเห็นท่าไม่ดีแต่แต่มองสมมติเราเป็นคนไทยลาออกจากกัน
อืม ไม่ได้
หรือแบบรัฐประเทศเรายากจนลงบอกว่าลดทำไม่ได้ เพราะนั้นกลายเป็นของแต่ละคนเอาไว้นะแต่ว่าสัตว์ข้ามชาติทั้งหลายไม่
อืม
ไปอย่างเดียวเลย
รับผิดชอบ
วันหนึ่งอะผมว่าโลกมันต้องเปลี่ยน
อืม
มันมันไปแบบนี้ไม่ได้หรอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่จะฝากไว้อันนี้เกี่ยวกับเรื่องกับประเทศไทย
ค่ะ
คือพูดถึงคิดเรื่องที่เขาพูดกรรมใหม่ๆมันไม่โลกใบนี้สักเท่าไหร่คนยุคไอทีขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการต่อยอดซะส่วนใหญ่ ซึ่งผมกลับมองว่าไอ้การที่เศรษฐกิจที่บอกว่าสามปีห้าปีมันจะชะลอตัวการค้าโลกเงินเฟ้อต่ำดอกเบี้ยต่ำเนี่ยถ้ามองในแง่มันเป็นโอกาสเนี่ย ทำไมเราประเทศสิ่งที่รัฐบาลตึงแต่ว่ารัฐบาลน่าจะมันเน้นเรื่องนวัตกรรมในแง่ที่แบบลงทุนเลยจะหาวิธีการยังไงที่จะอัดฉีดเม็ดเงินให้ คนไทยเนี่ยคิดค้นนวัตกรรมที่มันจะเปลี่ยนโลก
อืม
เด่นคือเชิงโครงสร้างอนาคตที่เป็นประชากรเยอะเนี่ยนะเรามีจุดเด่นเรื่องเกษตรเรื่อง
ใช่
เรื่องยา
ค่ะ
ยาสมุนไพรทั้งหลายของเราอ่ะเออเทคโนโลยีทางการแพทย์ของเราที่อยู่ในชั้นนำเนี่ย
การแพทย์ อือหือ
ถ้าเรามันเน้นตรงนี้เลยนะว่าเฮ้ยทำยังไงเป็นในอนาคตแล้วก็ตัวอย่างง่ายวันก่อนบูข่าวข่าวหนึ่งมาลงเรื่องไหน มีคนที่มาผ่าตัดแปลงเพศในประเทศไทยเนี่ย
อืมค่ะ
มหาศาลมากหมอคนหนึ่งนี่สามารถจะรับคนไข้ทั้งปีร่วม สามพัน คน
อืม
ผ่าผ่าเนี่ยแปลงเพศเนี่ย สามพัน คนนะ
อือหือ
ซึ่งซึ่งความจริงถ้าเรามันเน้นในเรื่องนี้เลยสมมติสมมติเอาคิดเร็วๆเนี่ยอย่างนี้ผ่าตัดแปลงโอ้มันมีความต้องการแล้วโลกมันเปลี่ยน มัน
ค่ะ
เรื่องเพศสภาพทั้งหลังซะขนาดนี้เนี่ยที่ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางเรื่องแปลงเพศเหมือนสมัยก่อนเกาหลีใต้เป็นศูนย์ศัลยกรรมหน้าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าประเทศไทยทำอย่างนี้บ้างได้ไหมอย่างเงี้ยอืม
อือหือ
เอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยไหม
ค่ะ ก็ตั้งใจนะคะ ที่เราได้ด้วยศักยภาพภายในอยู่ทั้งในส่วนของอาหารเองล่าสุดก็ได้มิชลินสตาร์ร้านอาหารไทยสี่ร้านด้วยกันนะคะ ที่ได้มิชลินสตาร์หนึ่งดาวนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ทิ้งท้ายแล้วกันนะคะ เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเรามีข่าวประชาสัมพันธ์ของบลจ.เสนอขายกองทุน
ครับ
Collective Income นะคะ ในสินทรัพย์หลากหลายทั่วโลกผ่าน เจ พี Morgan Global Income ซึ่งลงทุนนี้เหมาะกับคนที่ไม่ใช่รายย่อยนะคะ แล้วก็มีเงินลงทุนสูงขั้นต่ำ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนนี้ สอบถามที่บลค่ะ ห้าเจ็ดห้า เข้าไปที่เว็บไซต์กรุงศรี คอม ก็ได้นะคะ บลจ.บัวหลวงก็มีกองทุน จำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ กับ ไอ พี โอ กองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สิบแปดทับสิบห้า ยี่สิบแปด ตุลาถึง สอง พฤศจิกายน ผลตอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อายุโครงการ หก เดือน สอบถามที่บลจ.ธนาคารกรุงเทพ
ครับ
ศูนย์ สอง หก หก สี่ แปด แปด ค่ะ
อืมอ้าวเราก็ศุกร์เสาร์ที่นี้ปล่อยผีนะครับ
<laughs> แล้วเจอกันวันจันทร์เดี๋ยวมาเล่าบรรยากาศให้ฟังด้วยนะคะ
เจอกันวันจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต โอเวอร์
สนับสนุนก้าวสู่ทศวรรษที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ปีกับความแน่วแน่หารงาน กองทุน ศูนย์ สอง หก เจ็ด หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารจ่ายโอนแจ๊บเดียว เออ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ